รู้นะ ว่าที่ยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะรอดูคลิปกันอยู่ใช่ไหม อ่ามาให้ดูกันเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ อันนี้ก็เป็นฟูจิแล้วนี่ อ่า นี่ครับ มาดู ท่อนปลายกันก่อนเลยเนาะนี่ ปลายก็จะเป็นแบบ เหนียวเหนียวเลยนะครับนี่ท่อนปลายเขา นี่ ปลาย ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยแหละ วะ มันจะยาวเดี๋ยวต้องเก็บกลับมา มาดูปลายท่อนนี้ละอ่า ดูปลาย ดู กลางละ นี่ ไกด์มันจะเลื่อนได้นะครับอ่าตรงนี้ อ่า นี่ครับ วิ่งวิ่งเงาเงาวิ่งวิ่งเลยเป็นปล้องปล้องเลยนะครับ ข้างในน่าจะเป็นกราไฟต์นะ เป็นท่อกราไฟต์แต่ตอนนี้นี่ลายมาแล้ว ลายรุ่นใหญ่ก็จะเป็นลาย X Cross อย่างนี้นะครับของ ของ Daiwa จะเป็น X Cross อย่างนี้นะครับ ตัวไกด์ก็จะเป็นของฟูจินะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับมันเงาเงา มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ ซิกแต่ผมตีให้ไปเป็น เป็นตัวต่ำกว่าซิกไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่านะครับ เป็นตัว เป็น ลายเห็นไหมครับลายเขา ผมก็จะตีให้เป็น <coughs> อาร์คอนไนไว้ก่อนอ่า นี่ครับ ภาพสวยๆ หมุนไปด้วยนะหมุนให้ดูจะได้เห็นเห็นกันสบายใจ ท่อนนี้ไป ท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายก็จะประมาณนี้ครับ เป็น ตัวหนังสือเยอะแยะไปหมดตัวคาโบ วิสเกอร์ อ่า Direct Power ภาษาญี่ปุ่นโอชิ มัว หนึ่งจุดห้า นะครับ เวทเขา หนึ่งจุดห้า ก็ตกปลาแบบสวยงาม ระยะห้า ห้าเมตรสามสิบ Design and Engineering by daiwa มีรหัสเลขมาด้วย ตัวอันนี้ก็ บอกอะไรมาเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้เนี่ย Power Whisker with อะไรนะ D with Daiwa Exclusive High Module อยู่ Modulus Graphite ว่าภาษาอังกฤษผมเป๊ะ <laughs> จบม หก ครับ Design and Engineering by Daiwa ครับนี่ ครับ โฟกัสหน่อยไอ้หนู ต้องบังหลังให้มัน Receive ก็จะประมาณนี้ครับนี่ คันก็จะเป็นคันออกแนว ป่องทางท้ายเหมือนไม้เบสบอล เป็นคัน ไอ เอส โอ นะครับนี่ ได้สนใจ ก็ เนี่ยครับมันเงาเงาผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น ซิกหรือว่าเป็น Alconite ผมก็ตีเป็น Alconite ไว้ก่อนนะ ครับผมเพื่อความสบายใจ ครับ ฝากไว้ครับผมชุดนี้